สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นปิ้งปลากับตำบักม่วงจ้า เข้ากันพอดีจ้ามื้อนี้ ปลานี่จะเป็นปลาค่อจ้า อาจจะเป็นแดดเดียวจ้านี่ อีแม่เพิ่นเองจ้านี่ ได้ปลาค่อแม่
โอ้ย ถ้าเพิ่นไปงมไปสาปลาขอนจะได้บักหลายหนึ่งเด้ ยังอีกอยู่
พ่อแม่จ้า
นี่มันอัน
อาจจะเป็นปลาแดดเดียวจ้านี่ จ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์จ้า โอ้ มันมาแข่งว่ามีแม่ เอื้อนนะมันแซ่บขาดบ่ได้
เขือ
จ้า มีหมาก
เก็บบักเขือมาใส่
แต่สิมีหมากม่วงจ้านี่ มีมาสับเรียบร้อยจ้า เตรียมตำ ก็มีหมากพริก หมากแข้ง มะเขือพวงจ้า เอื้อนยังไง นี่ก็สิเอาปลาไปปิ้งจ้า เตรียมไปมีแม่ เตรียมไฟไปล่ะ จ้า ก็สิเอาไปปิ้งกันเลยจ้า จ้า เอาปลาค่อไปปิ้งเลย ปลาค่อแดดเดียว โอ้ งามจ้า
ไฟแฮง
จ้า ต่อไปก็เอาปลาค่อมาปิ้งจ้า บ่ตำด้วยกันไหมอันนี้
บ่ลูก สิกินกับ
แยกไปแยกมันได้มีแม่
ตำบักม่วงซื่อจ้า
โอ้
เดี๋ยวสิ เนาะ ค่อยปิ้งอันจะเกี่ยไหม
จ้า
พอบ่น้อยซ้ำ
กินปิ้งเบิดโลด ปิ้งเบิดโลด
มันเต็มได้ปิ้งเด้
เอ้ย ก็อย่า แม่ว่าหมกอันเบิดไป เอ้ย หมกประสัน เอาผิด แม่ก็ว่าห่อส้มมัน
เบิดแล้ว
หมูมาปิ้ง เบิดแล้วแม่
ยังห่อหนึ่งนั่น
จ้า ก็สิรอให้มันเหลืองก็สุกจ้า แล้วก็ไปตำบักม่วงกันเลย ง่ายๆ จ้า คลิปนี้
แต่ว่าก็แซ่บแซ่บคือเก่านั่นล่ะ
แซ่บจ้า อีสานบ้านเฮาเลย เป็นสไตล์อีสานเลยจ้านี่ จ้า ตอนนี้ปลาค่อก็ปิ้งสุกเรียบร้อยจ้า ปลาค่อตากแห้งจ้า ปิ้งเรียบร้อยแล้วก็สิมาตำบักม่วงจ้า อู้ เสียดายแต่มันค่ำหน่อยเนาะ
เออ
ถ้าเกิดว่ารถก็บ่ค่อยไกลไปไกลมาปานใดวะ ก็จะบ่ค่อยมีเสียงรบกวนปานใด เพราะว่าช่วงนี้มันค่ำอยู่ จ้า ต่อไปก็ตำพริกจ้า พริกสด ต่อไปก็สิเอาเป็นหมากแข้ง แล้วก็เป็นมะเขือ แล้วก็ตำจ้า บัดทีนี้ แล้วก็ต่อด้วยเส้นหมากม่วง
จังบ่ฟุ้ง
เมนูนี้จะบ่ได้ใส่หมากนาว เพราะว่าส้มมันก็ เอ้ย หมากม่วงมันก็ส้มละจ้านี่ เลยบ่ได้ใส่หมากนาวจ้ะ ต่อไปก็สิใส่หมากม่วงลงไปเลย ก็ต่อด้วยเครื่องปรุง เครื่องปรุงรส
โอ้ บ่น้อยหน้าตำบักหุ่งเลยเนาะเนย
จ้ะ ตำมันควรให้มันเข้ากัน
ใส่หมากแข้งตัดส้มจ้ะ
เดี๋ยวมันแซ่บ
ลดลงแม่น หมากแข้งมะเขือตัดบ่ให้มันส้มคัก
มีฮอดเป็นส้มหมู อีแม่เพิ่นคั้นจ้ะนี่ ต่อไปก็สิใส่ผงชูรส ส้มหมูเป็นแต่ขายดีใช่ไหม ใช่ไหม
มันกำไรหน่อย
เหลืออยู่อันเดียว มันว่าวะ
แม่น มันแซ่บ แต่ว่า
ผงชูรสแล้วก็ต่อด้วย
มันก็หมู
น้ำปลาร้า โอ้ย คือว่าใส่ปลาแดก
สิใส่ตอนอยู่หรืออยู่คน อุ้ย นี่ดิ ว่าสิว่าอยู่คนละปุก
นี่ล่ะ ปลาแดกจะงาม สีนี่แซ่บติแม่
แม่น
อู้ ยุง ต่อไปก็ใส่น้ำปลา ตัวด้วยน้ำตาล
น้ำตาล ช้อนเฮานี่เนาะ
ต่อด้วยน้ำตาล ใส่ลงไปเลย 2 ช้อน ให้มันนัว ต่อไปก็คนให้มันเข้ากัน
ยั่ว ใส่คำว่ายั่ว
ยั่วๆ ที่แม่เฮ็ดนี่ นี่มือคืนจ้ะนี่
เรียบร้อยแล้วจ้ะ ซิมมึงเลยบัดทีนี้
อุ้ย ก็สิแล้วแล้วแม่เนาะ เนาะ จนค่ำ
ไหลเหยาะเสาะเลย โอ้ย ปิ้งปลาบักโดนเด้อจ้ะนี่
ซิมมึงแม่บัดทีนี้
ไฟอ่อนๆ ย่างเกือบชั่วโมงแล้วเลย วินาทีเลย จับครับ
ต่อไปก็สิตัดไปตอนกินเด้อจ้า
บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มอีกเลย
เรียบร้อยแล้ว โอ้
สวัสดีจ้า มากินปิ้งปลาค่อเด้อ บาดที่นี่ ตำหมัก ตำหยังยังเลย ตำบักม่วง
ตำบักม่วงจ้ะ
ใส่บักแข้ง ของฟาง
ผักหยังมากับนี่แม่
โอ้ย ผักบัว
สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มากินกันจ้า บัดที่นี่
มันขึ้นตัวน้อยๆ กรอบฟาง ฟางคือลูกอะ
ต้นเหี่ยวค่ำเลยใจใจเว้นหมดนี่แม่
โอ้โห โคตร
กว่าสิปิ้งสุก ของฮ้อนๆ จ้ะ แม่ว่าสีบ่แดก จำกันได้ยังไงคะนี่
จ้ะเนี่ย ปิ้งจ้างแฮม
แข่งกัน แนวในมักกะนิ่มอาจสิไหม้จักหน่อย
บ่ได้ใส่นะ น้องฟางมันกินไปแน่ได้สองตัว
ปิ้งส้มหมูจ้ะนี่ โอ้ย น้องมัก
เพิ่นอยากปิ้งซิมตั้งแต่อันท่านละสุก ตัวน้อยๆ มัน
แม่ ส้มหมูนี่ มันบ่สุกแล้วบ่กินดีแม่ มันแบบย่านแบบพยายามยังมันหลายเนาะ
แม่สุกบ่กิน <laughs> แม่กินดิบ
แต่ว่ากินหนังกินอยู่จ้ะ มันยังสุกเพราะว่าแม่เพิ่นลวกนึ่งจ้ะ
เอ้ย น้ำจะฟ้อง
โอ้ ทันดอก
คืออยู่เนี่ย
นี่จ้ะ
โอ้กินน้ำไหนลูก
จับ มันก็พวง มันข้าง
มันก็กินปลา
อืม
กินใส่กออ้วนกินสม
อืม
กินพูดตัวก็อิ่มกันนะ
เดี๋ยวยังเนื้อมาแล้วป่าปิ้ง
มากินหอมอื่น
พ่อแม่ยังมาอ้วน ยังไม่ได้ทอดนะไปใส่น้ำมัน
อยากมาอยู่นะ
กินทอดกับบดีที่มียินแม่ กินปิ้งกับบ่ค่อยดีต้มติดีสุด
แม่นในสดน้ำแล้ว
อืม
แต่ว่ากินมันถึงแซ่บ โชว์เลย โอ้คุยกับน้อยแซ่บแต่ม่วงเลย อ๋อคือแห้งๆอิ่มเลยเนาะ
ฟังอ่ะ ฟังอ่ะ
มันจะเป็นน้ำหิวแม่มันกินตัวน้อยๆไหม จะปิ้งหุ่น
จับ มีแม่คือมันยังมีแม่
มื้อเป็นวันเสาร์จะเป็นมื้อบุญพอดี มื้อโฮมบุญ
มือที่ได้ไหม
มา น้ำใบก็สิมีการแห่อ้อมบ้าน
แม่ไปบ่มีแม่เฮีย
จัก
เพราะว่าต่อร้าน
แดดครับกับบ่แน่บ่อยากพาร้านไปตากแดด
อืม
ขี่รถไปขี่รถมาเนาะฟัง
เชียงป่าจ้ะ
ถ้าไปยามมื้อแลงบ่ลุงฮึจังไดฮึฟัง อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งหมานอน
ไปยังมาเลี้ยงจะมีหนูบ้าง
นั่น
แต่ว่าจะไปเก็บเงินอยู่ <laughs> นอกจากนี้เนี่ยข้างหลังมันเรือฉันจะกินนะแบบ
คือ พัก ฟังจะรัวเลยกินก็เป็นตัวเป็นตัว กินตัวแรกก็กินเป็นตัวเออ อ๋อ ไม่ได้นะใส่ไปหมา
กรอบๆนะ แม่เมื่อที่มีไปตังค์แม่จะมี
ต้องขายอยู่เฮียน
อืม ข้างบ้านอินกับมาแล้วเนาะชวนไก่วะ
ปกติก็น้องเนยเอาไปขายโรงเรียนจ้ะ
อืม
เอาไปขายหมูคนน้ำ
จะมีให้กินดูด้วยเมียนี่
เนาะ
จมหมูนี่ อืม
บ่ได้เอาถ้วยมาใส่ไหมฟัง กองไว้นี่ เดี๋ยวหมามันยาก เดี๋ยวคอขังรัวๆอยู่ เรื่องต้มสมว่าทัก ปนเนาะ เป็นหน่อย
อืม นะก็ไม่ถ่ายครับ อย่าไม่ถ่าย ว่าอยากจะอิ่มจ้ะ
แข็งกัง กินเป็นผักก็ดู หอม ฟังอิ่ม โอ้ย
มากินผักพี่นิดจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้า เนยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย ฟัง เซาก่อนหมู่เลยบอกฟัง
มีแม่ต้องบอกแบบมื้อนี้ มากดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ บ่าวๆ เนี่ย
บ่ บอกผู้เดียว
บ๊ายบายจ้า